ท้ายที่สุดแล้วเซเลนสกี้ก็แพ้ภัยตัวเองนะคะไม่ต้องถึงมือปูตินไม่ต้องถึงมือโดนัลด์ทรัมป์แต่อย่างใดค่ะแต่ชาวเคียฟเองเนี่ยแหละค่ะจะเป็นคนพิพากษาเขาเองนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปค่ะก็ดันไปปิดหน่วยงานตรวจสอบความโปร่งใสโปร่งแสงให้กับตัวเองนะคะล่วงหน้าเพียงหนึ่งวันเท่านั้นเองค่ะท่านผู้ชมคะก่อนที่รู้ว่าตัวเองจะต้องไปเจรจาที่ตุรกีนะคะไปขอรัสเซียเจรจานะคะเพื่อที่จะหยุดหน้างานอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับเซเลนสกี้นะคะก็เป็นฝ่ายขอเจรจาก่อนแล้วก็ขอพบปูตินด้วยนะคะก็กะว่ารีบปิดหน่วยงานที่คล้ายๆปปช.บ้านเราเนี่ยนะคะพูดง่ายๆแล้วก็ไปนั่งเจรจาหากเจรจาแล้ว เอ่อไม่สามารถที่จะต่อรองได้จำเป็นที่จะต้องลุกจากเก้าอี้เนี่ยก็จะได้ไม่มีชนักติดหลัง แต่มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นค่ะเพราะว่าชาวเคียฟไม่ได้เห็นด้วยนะคะแล้วก็ล่าสุดทางด้านของ อี ยู ออกมาบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะเงินของเขาที่ส่งไปตั้งมากมายเนี่ยแทบจะหมดเนื้อหมดตัวล่อนจ้อนกันเลยเนี่ยเอาไปทำอะไรกันหมดนะคะจริงๆแล้วอ่ะควรที่จะถ้าจะแพ้นะก็ควรจะแพ้ได้อย่างคะแนนที่สวยกว่านี้นะคะนี่ก็เป็นความล่าสุดเอ่อเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะก็น่าจะ เอ่อออกมาเยอะทีเดียวสำหรับชาวเคียฟนะคะเพราะว่าพี่กี้เองเมื่อคืนเนี่ยถึงกับออกมาออกทีวีเลยแต่แน่นอนค่ะเขาบอกว่าที่ปิดหน่วยงานครั้งนี้ก็เพราะรัสเซียไม่รู้ยังไงนะคะแต่ว่า